เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้กำลังอย่างลงเซไปยาม ตุ่มนี่คือเก่าพี่น้อง อยู่ที่เซซัมซอยคือเก่า นี่ทางลงเซเนาะบรรยากาศ กกคาม นี่เฮือนคนแคมเซ นี่เซเนาะ นี่คือ หัวสวนเขา พุ่นละเฮือนอันนั้นเฮือนพี่น้องเฮือน ข้าพเจ้าอยู่ในพุ่นละ ไป ลงไป เอาลงเสก่อน เราไปลุ้นกัน หาล้างคือเก่าวันนี้ ใส่เองแต่ว่า มายามก็พอเนาะใส่บริทายให้เบิ่งเนาะไปผู้เดียว กับ มันยาก นี่คือเซซัมซอย มันนี่ใส่ลงไต่มันนี่ ปุ่นละอยู่ไต่เลยเหรอมันนี่ ไต่แห้งตะกี้คือเนื้อสุดก่อนฮะ คือเนื้อพุ่นใกล้เลยเราคือเนื้อกันสุดก่อน มันนี้ลงไต่มันนี้ มาก็พอ แบบสุด นั่นเลย มาแต่สอนนักเรียนเปลี่ยนสุดบ่ทันไปเลย แต่ก็ไม่ได้ลงน้ำนะมันนี้ มีแต่ดึงกันอย่างเดียว ไปไปลุ้นกันอยู่ไต่พุ่นแหละ เนาะกำลังลงพุ่นแหละอยู่ไต่เลยเรา ให้เบิ่ง คือไปนี่นี่บาดบาดตะป้องนี่นี่บอนก้อนใหม่ บาดตะป้อง แต่ว่าเขาบริวอัน เขาบริวแคบเนาะเขายับยับลงไปพุ่นอีกหน่อยหนึ่ง โขงวังมนวังมนวังเลิกเรียเรา วังเลิก ตะยานเลิก ฮะมาลุ้นกันบัดนี้มาหอดแล้วนี่ล่างสุดท้าย ล่างไกลสุดนี่ล่างนี่ ล่างไกลสุดนี่ มาลุ้น มาลุ้นจะเจาะเลยพี่น้อง ลุ้นจะเจาะกันเลย อึบอึบ
นักคือคือคือเลย
นั่นคึกนั่นคือคึกมันจะได้
คือเลย
นักจะได้บ้าวองแตกจ่าแตกจ่า อู้ มันผิดพลาดบ่ว่าโอ้มันออกนำ
โอ้ยออกเลย แต่มันออกลงหลุม
โอ้ตัวบางใหญ่อีหลีตัวหนึ่ง
สองตัวเหรอ
โอ้บางใหญ่ดิ
ถึงงาทางนั้นเอองาทางนี้มัน
อ่านสิผ่านบ่
ตัวเลยพูดดู งาเขาในเด้อของนอกได้งาเป็นลงลุม
เรียบร้อย โอ้บางใหญ่บางใหญ่เว้ย อยู่มาผสมทำผสม ได้อยู่ประมาณเศร้าอันนี้นี่เหาะนั่นนี่เศร้า
และ
เบิ่งสิ
ดูพูดอีกเด้อคนเดียวทุ่มพูดอีก
เบิ่งสินะมันสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด สองเอ็ดโตนะนะ
ดูเลยพูดตัวยับไปอีก
เออสิบเอ็ดโต ไปขึ้นไปล่างซองอีกฮะ ไปดูล่างซองอีกพี่น้องบ่น้ำก็แห้งอีหลี เอาเลย ป๊อดคู่เข่งเลย
เนี่ย ตื้น
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาลุ้นกันท่านผู้ชม ลุ้นกันดีๆ อุ้ย
น่าคือคือตัว
แตกจากพี่น้องแตกจากแตกจาก
คือเขา ขาดเยอะปลาออกมาแล้วนี่
ยังขาด
ยังขาด
ยังขาดอยู่ใช่
นี่เป็นฟองล้มเลยนี่ นี่คุณดูปลาลุนี่ ตาบแล้วมึงนี่สองตัว
ปลาป่า
นี่ลุ
โอ้ปลาไทยนี่มีแต่ปลาตัวบางใหญ่พี่น้อง โอ้ปลาไทยมีตัวบางใหญ่ถึงสองตัวเนาะ
มันลุแล้วตัวนี้ตาบแล้วเอาแยงมาตาบแล้วมัน ได้ กินยาแล้วลุ ลุ ลมซ้ำนี่อยู่
มันขาดพี่น้อง
มันลุเลย ต่ำดอนขึ้นเลยเอาไป
หากว่าถึกปลาใหญ่อยู่เนาะถึกปลาใหญ่สองตัว
เออมันเนาะ ตัวมันใหญ่กว่าจะออกมาได้ตัวน้อยออกหมด
ได้หนึ่ง แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด โอ้บ่ถือเนาะ ใส่หาดผมบ่จังเลย ถือสองตัวพี่น้อง ว่าสิแตกจากก็บ่แตกจากเอาไปเบิ่งตัวนะเอา
มันบ่รู้เออ
รุ่นตัวนะแต่ก็มันสิแตกจากจังตัวนะ
ไปอยู่
มาล้างนี่นี่บ่ผ่านล้างนี่นี่
เลย
ปองู
ถึงโมง
อืม สิใหญ่หรือรอได้นั่นนะ
พอเลย
ปอใหญ่หรือรอได้นั่นน่ะบ่ได้บ่ได้ตายอื้อ
งูนะ ยามันเอากินบ่ได้
ปอตัว บอกพอของหมดบอกของหมดลมเอาบ่จังเลย
มามันไก่
ยังบ่ตายเมื่อนะเฮามายังบ่ได้เห็นถือ
งูไปกันมันล่มไฟได้งู
พี่น้องงูงู คอสิงงูสิง
โคแดง
งูคอแดง มาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันจะจะเด้อพี่น้องอึชอึชอึช อึชอึชแตกจ้าพี่น้องแตกจ้า โอ
มัดกระบแนนเจ้ย้นี่ก็ได้
ถือบ่ครับ
มัดกระบแนนนี่ก็ได้มัน ยานมัด
บ่ออกดอกซั่น
เดี๋ยว บ่ได้เลย
เลยคือบ่อยากถือนะพี่น้องเนาะ
ไป
ถือกับบ่ลาย มันก็บ่แตกจากว่าหมดป่านะบ่เนาะ
เอาไปพูดเด้อ เอาพูด เอาไปทหารนี่ผมผม โอ้ยเทิงหาไปพูด
ใช้กระปู
อยู่เทิงทุ่มพูดแล้ว อยู่ในฮะ
ในซ้าย
อยู่ อยู่ทั้ง
เออนี่เด้ กระปูเขาเนาะ อ่ากระปูเขา บ่ถือ
แค่ทั้งหาดนะบ่มันส่ง หาดตัวนั้นข้างบนลุกนี่ ที่มีอยู่จะ สิปลายตัวน้อยมันเอาหมด สองแยงโฮมใส่บนเดียวตัวน้อยใส่อยู่ยิ้มกัน อาบน้ำเลย
จุ่มหยิกลงก็ได้ ปอนลงก็ได้ ไปไปล้างต่อไปพี่น้องอีกสองล้าง หลุดกันไปเลยหากสิถือก็ไข่ก็ว่านนี่เนาะ ว่านนี่มันมันซื่นมันซื่นนี่เนาะ
ซื้อ
ไข่ก็มันซื่นนี่ อ่าพี่น้องนี่พี่น้องมาลุ้นตัวนี้
หา
อีกพี่น้อง ดึงขึ้นอืออืออือ ยังได้นะโอ้พระเจ้า
นี่หลังหน่อยตัวนี้
บ่ถือพี่น้อง
ว่าเขา ไปหาโตตัวน้อย
บ่ถือนะท่านี้เนาะ
นี่ไปถอกไว้ฮัน เมียนม้วนม้วนถอกไว้เก็บไว้ให้มัด
ไปเก็บอาหารแล้วใส่ใส่
ใช้นะฮันใช้หินนะ
เทิงหินพุ่นเนาะ
ลง มาจะนะมือ ใส่หินใส่ดิ ใส่กลางไหม
ไปล้างที่หากันพี่น้อง
ขุดกลางนี้
ไปล้างที่หากันนี่
ไปวาง
นะ เอามาดูกำลังคิดถ่ายรุ่นเจอกันเบิ่งคักมันที่เป็นอยู่ในหลังสุดท้าย หลังนี้อยู่หินเนาะ ใส่แต่ละลังใส่อยู่หาดหมดลังนี้อยู่หิน มันจะเป็นยังไงเบิ่ง ลุ้นกันเบิ่งในหินนี่ แต่ก็มันบ่ผ่านมันสิผ่านกระหล่ำรอบนี้แหละมันสิผ่านเอา ก็จะถือล่างนี่แล้วปะ
แหละ
อยากแล้วมึงดูบัดนี้เอ้า
ตึกแล้วตัวนี้ ตึกแล้วตัว
อู้ อืม อืมถึงแล้วบาทนี่ จ้าพี่น้องสุดท้ายมาถึงล่างนี่ปอมันถึงลายบ่พอ
ลายตัวนี้
ปอถึงถือขากอันนี้ตัวนี้
เอาไป ตกตกหันเนาะ
โอ้ตัวบางใหญ่นี่
อย่าไปตกลงพุ่นนะ
ปอพี่น้อง ถือขากอะไร ถือขากอะไรละรอบนี้
เบิ้งเยี่ยงเบิ้ง
อืมเบิ่งขากนี่พี่น้อง ปอ รอบนี้ เอาจังนี่เด้อ เอาฮีเอาโอ้ตัวบางใหญ่นะ
ตกใหญ่ข้านะ
ปอตัวใหญ่สามตัว อืม สู่เมืองนี่เด้อถือเด้อบ่นี่เด้อ
จุ่มตัวนะยับเข้าใน
นะพี่น้อง
ถึงแล้วตัว
หลุดลังสุดท้ายสุดท้ายถือลังสุดท้ายเนาะ <coughs> ถือลังสุดท้ายนี่
ไหนเบิ้งแต่ละหลัง
เหยื่อยังบ่หมดเนาะเหยื่อนี่
บ่มัดแต่ลายบ่มัด อย่ามันน้ำเขา
ถือขากถือขากอันนี้หลับนี่ ใครกว่าเมื่อวานนี่เนาะ
ให้กูท้ายไปแหละ แม่นว่าเนาะ
จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะบ่ดูนี่เต้นทางอะไรเรา
ยังในคานแล้วใหญ่ตัว ในคานแล้วตัวใหญ่ดิ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อลาก่อนเด้อ จะได้เมื่อนึกเมื่อแล้วเมื่อใกล้เดี๋ยวเรา แล้วแต่ลงมาแต่พุ่นละเมื่อไกลมันเมื่อ
ฆ่าเลย
นะ ถึงล่างสุดท้ายนะมาถึงเอา
ถ่ายกำลังลังคือถ่ายกำลังจะดิด
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนบัดนี้ ติดกดติดตามให้แน่